ว่างใดก่อนแม่
พ่อคือเซาขายหญ้า
อ้าว เซาขายหญ้าก็เพราะว่ามันล้ามันเมื่อยเด้ตอนนั้นสุขภาพร่างกายก็บ่แข็งแรงครับ
เมียย่างบ่ได้
ครับ เมียก็ย่างบ่ได้กระดูกทับเส้นเส้นทับกระดูกครับผมขาเปี้ยขาลอยไปครับเพราะว่าทำงานหนักเกินไปเนี่ยครับพี่น้องผ้าตัดหญ้าแบกหญ้าขนหญ้าขึ้นรถเข้ามาตัดมาสับเข้ามาเลือกครับผมให้พี่น้องโอ้ยตอนนั้นก็มื้อละสามสิบสี่สิบกล่องครับผมคนงานกับบ่อ่าบ่มีบ่หลายครับผมก็มีบางมื้อก็จ้างเนี่ยคนสองคนเพิ่นก็มีเวียกเพิ่นเพิ่นก็บ่ว่างครับผมเฮาก็กลายเป็นว่าคนบ่มีคนงานก็พากันเฮ็ดค่ะอยู่พักหนึ่งครับพี่น้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าครับผมร่างกายก็บ่สู้บ่ดูบ่มันคือหัวใจแท้สันดอกก็เลยพากันเศร้าครับผมเศร้าก็หันมาเลี้ยงปลาครับผมหลายฟ้าหลายปีก็เลี้ยงไปพี่น้องเอ้ยสัวสิได้เงินครับผมหกเดือนเจ็ดเดือนเสียเงินซื้ออาหารให้ปลาบ่แม่นหน่อยๆครับพี่น้องเอ้ยกระสอบละสี่ร้อยห้าร้อย
แบกหญ้าหลาย
ห้าร้อยหกร้อยครับผม ก็อาหารปลาคอครับผมกระสอบละแปดร้อยเฮาก็ต้องซื้อมาให้มันกินครับผมแต่เวลาขายเขามาซื้อเฮาแค่กิโลละเจ็ดสิบบาทพี่น้องเอ้ยครับน้ำตาตกในเว้าซะยังไงครับบาปซ้ำกรรมสัตว์ของเกษตรกรคักแท้เนาะจันดอกว่าหาทางออกโดยวิธีใดมันจังสิพ้นหนี้พ้นสินมันจังสิวิตทุกข์วิตยากจันดอกว่าก็พอดีครับผมโซกเข้าข้างซาตาสร้างลางพี่น้องเอ้ยเห็นในบ้านเพิ่น เลี้ยงตั๊กแตนก็เคยเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะ ก็เลยมีช่องทางครับผมเห็นโอกาส เห็นความหวังว่าเฮาสิเหลือใส่เหลือกินเหลืออยากเหลือกินย้อนอาชีพเลี้ยงตั๊กแตนครับพี่น้องก็เลยพากันลงมือบักอย่างใหญ่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจอีกจักรอบเบิ่งก่อนนะสันดอกว่าเด้ครับพี่น้องครับก็เลยพากันเฮ็ดสันเด้บ่แม่นว่าขี้โลภครับผมบ่แม่นเห็นแก่ได้บ่แม่นว่าอยากได้หลายครับเฮาอยากมีเงินเหลือใช้ครับจังรอบนี้เฮาก็ลงไปแปดกิโลแล้วครับพี่น้องแต่ก็ตามมาเรื่อยๆครับผมเทื่อละสามขีดสี่ขีดครับผมเอาคอกอื่นมาไขว้ครับมาไขว้กับคอกเฮาครับพี่น้องพี่น้องเชื่อบ่เฮาซื้อจากคอกอื่นมาไขว้เฮาซื้อขีดละ หนึ่งพัน บาทครับ แต่ไข่ตั๊กแตนของเฮาเฮาขายให้พี่น้องขีดละหกร้อยบาทมันเป็นไปได้จังใดจันดอกว่าแต่ว่ามันมันอ่ามันเป็นไปแล้วครับพี่น้องก็เนื่องจากว่าเฮามองเห็นรายได้จากการขายไข่ตั๊กแตนน่ะมันเป็นผลพลอยได้ซื่อๆครับผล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 อ่าผลได้หลักของมันจริงๆนั่นคือการขายตัวตั๊กแตนครับพี่น้อง เฮาก็จังกล้าขายให้พี่ให้น้องในราคาแบ่งปันครับผมขีดละหกร้อยบาทเฮาอยากให้ผู้มีเงินหน่อยเฮาอยากให้ผู้มีทุนหน่อยได้มีโอกาสครับผมเลี้ยงตั๊กแตนครับผมขายเพื่อให้มีรายได้ให้ได้ให้มีรายได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัว ให้วิตทุกข์วิตยากคือกันครับผมและอีกอย่างหนึ่งสงสารผู้ถูกหลอกถูกลวงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเฮาก็เออเป็นการสมานแผลใจของเพิ่นซอยเพิ่นทางอ้อมเว้าซะง่าย
ห่วงหมู่ จ้ะ
ขายไข่ตั๊กแตนราคาถูกให้เพิ่นบางคนถูกหลอกถูกลวงเสียเงินพันสองพันไปแล้วยังบ่ทันได้ไข่ตั๊กแตนก็มีครับบางคนครับ
โอ้มี มีเจ้าหนึ่งเพิ่นเป็นลูกค้าเฮาเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ถูกหลอกเพิ่นบอกมีแต่ยุมีแต่ขุยบักพร้าว <laughs> เอออันนี้คือของจริงจังๆอ่า
อ่า โอ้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  เออลูกค้าของเฮาโดยตรงเลยครับ
จ้าเพิ่นโทรมาซื้อนำ
โอ้ผู้เพิ่นอยู่เชียงใหม่อะเนาะ
ค่ะ
ครับโอ้ยพี่น้องเอ๋ยครับผมถูกหลอกกันครับเอาแต่ขุยบักพร้าวไปให้เพิ่นลูกค้า
แต่ละตนเพิ่น โอ๊ย แม่ก็แถมให้เพิ่นบักหลายพู้นแหล้วไข่
อ
ซื้อขีดหนึ่งได้ขีดครึ่งพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
ืม โอ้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 เฮาก็สิได้บุญอยู่เด้เนาะ
จ้าเหลือโตนเพิ่น
ครับ โอ้โอ้โอ้ตอนนั้นเฮายังขายขีดละพันอยู่
อืม เออจ้า
เนาะ
แถมหญ้าให้พร้อมแถมหญ้าให้เพิ่นไปปลูกพร้อม
เออเออครับแถม ครับขายขีดละพันแต่ว่าแถมไปครึ่งขีดครับถ้าคิดเป็นเงินก็พันห้าแต่ว่าเฮาเอาพันเดียว
ครึ่งขีด <coughs> ค่ะ
เนาะแถมหญ้าให้เพิ่นไปปลูกพร้อมกล่องหนึ่งหือใดนี่ล่ะครับผม
จ้า เอ้ยพู้นแหล้ว
สิ่งใดที่เฮาซอยเหลือกันได้เฮาก็ซอย
ค่ะ จ้ะ
เฮาอยากเห็นรอยยิ้มของพี่ของน้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ
จ้า
เฮาอยากเห็นพี่น้องเงินเหลือใช้เฮาอยากเห็นพี่น้องมีความสุข
ค่ะ
มีเงินให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนไปซื้อข้าวต้มขนมเนาะซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรให้ลูกให้เต้า
ยาย ยาย
ลำพังเฮาเนี่ยมันเลยไว้สิเอแล้วเนาะ
<chuckles> โอ๊ย
เลยไว้สิแต่งสวยแต่งงามแล้วครับผมหา
ยายปลายฟ้าใจดี
เพื่อลูก
ยายปลายฟ้าใจดี
อ
เลาใจืบุญเลาใจดี
ม ครับครับโอ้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 
<chuckles> ย้องเจ้าของบ่มีไผย้องเลยย้องเจ้าของ
ครับ นี่ไอ้ปลายฟ้านี่
จ้า
ย่องเจ้าของว่าเถาะ
ย้องแล้วผัวบ่ย้องเนาะ
โอ้ <laughs> เออเออเออ
ผัวบ่ย้องย้องเองแหล้วเนาะ
ครับผมเล่าใจดีใจกว้างใจขวางใจบุญสุนทานกับแม่นอยู่ดอกครับพี่น้องเป็นเรื่องจริงครับผมเบิ่งสีหน้าเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเราอิ่มบุญแต่ละมื้อหั่นนะครับผมเราก็เลยเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมการสร้างน้ำทำบุญเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปทำอยู่ที่วัดว่าอารามเนาะ
จ้า
เฮาอยู่บ้านเฮาประกอบอาชีพของเฮาก็สามารถทำบุญได้เพราะว่าบุญคือความดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสิ่งใดที่เฮาทำครับมันดีต่อสังคมมันดีต่ออ่าคนรอบข้างนั่นก็หมายถึงว่าเป็นการทำบุญแล้วสันดิ
จ้า
แม่นบ่แม่
ค่ะ
อืมครับผม